สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ครอบครัวพริตตี้สาวร้องตำรวจ รับงาน entertain ที่บ้านหลังหนึ่ง ย่านพหลโยธิน จากนั้นถูกหามส่งโรงพยาบาลเสียชีวิตปริศนา หวั่นซ้ำรอยคดีลัลลาเบล ครอบครัวนางสาววิชยาพรหรือว่า PR สาวเข้าร้องเรียนพลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมาน รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หลังนางสาววาไปรับงาน entertain หรืองานดื่มกินกับชายคนหนึ่ง ย่านพหลโยธิน ก่อนถูกหามส่งโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิต ญาติเล่าว่า นางสาววาตกลงรับงานจากนางสาวสุหรือโมเดลลิ่ง ให้ไปกินข้าวกับนายเก่ง ที่บ้านพร้อมเพื่อนอีก4คน ในราคาค่าตัวคนละ 7,500 บาท รวมเป็นเงิน 30,000 บาท เมื่อคืนวันที่ 23 กุมภาพันธ์ กระทั่งช่วงเช้าของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ มีชาย2คนขับรถเก๋ง Honda Accord สีเทา มาส่งผู้ตายที่โรงพยาบาลเปาโลเกษตร และต่อมานายเก่งเข้ามาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ผู้ตายอ้างว่าผู้ตายเสพยาอีมาก่อนเสียชีวิต ในเวลาต่อมาแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันซึ่งญาติติดใจสาเหตุเนื่องจากนางสาววาไม่มีโรคประจำตัวไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และไม่มีการค้าประเวณี จึงคาดว่าการเสียชีวิตครั้งนี้น่าจะเกิดจากถูกวางยาหรือไม่ พลตำรวจตรีพีรพงษ์ระบุว่าคดีนี้มีลักษณะคล้ายคลึงกับคดีพริตตี้สาวลัลลาเบล เบื้องต้น เรียกนางสาวสุโมเดลลิ่งมาสอบปากคำแล้วอ้างว่า ไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเนื่องจากไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย ส่วนรายละเอียดอื่นๆอยู่ระหว่างประสานกับเพื่อนร่วมงานเข้าสอบปากคำล่าสุดพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธิน อยู่ระหว่างขอหมายค้นจากศาลเพื่อเข้าตรวจสอบเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุ หากศาลอนุมัติก็จะเข้าตรวจสอบภายในวันนี้เลย ส่วนศพผู้เสียชีวิตเบื้องต้นส่งให้สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจชันสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริงอีกครั้งว่ามีสารเสพติดหรือแอลกอฮอล์ในร่างกายหรือไม่ ขณะนี้ ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใคร เพราะต้องรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก่อน เผยผลชันสูตรศพน้องวาวาเจอยาเสพติด เร่งคลี่ปริศนา หลังรับงาน entertain ลูกค้า ปรากฏพบสารเสพติดในร่างกายขณะที่ตำรวจ เรียกโมเดลลิ่ง PR สาวคนอื่นๆให้ปากคำเป็นประโยชน์นำไปสู่พยานหลักฐานบางอย่าง เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 พันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจ ผู้บัญชาการสน.พหลโยธินเปิดเผยความคืบหน้ากรณีนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ร้องเรียนว่า นางสาววิชยาพร วิเศษสมบัติหรือวาวา PR สาวที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลภายหลังรับงาน entertain กับชายคนหนึ่งว่า ได้มีการเชิญผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ดังกล่าว มาให้ปากคำเพิ่มเติมโดยทั้งหมดยังอยู่ในฐานะพยานยังไม่มีการแจ้งข้อหาหรือควบคุมตัวใดๆพลตำรวจเอกประสบโชคเผยอีกว่า ทางเอเจนซี่โมเดลลิ่งหรือผู้ที่มีการจัดส่ง PR กลุ่มดังกล่าวไปยังงานเลี้ยงรวมทั้ง PR อีกหนึ่งคนที่อยู่ในงานซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบปากคำเสร็จแล้วทั้งหมด ให้ความร่วมมือ และ ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมจนเจ้าหน้าที่สามารถรวบรวมข้อมูลที่จะนำไปสู่พยานหลักฐานส่วนอื่นได้ ซึ่งหลังจากนี้จะมีการเรียกสอบพยานรายอื่นเพิ่มเติมประกอบไปด้วย PR ที่ร่วมงานและคนอื่นๆที่อยู่ในงานซึ่งบางส่วนให้การตอบรับและเตรียมพร้อมจะเข้ามาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว ในส่วนของผลการชันสูตรของนิติเวช ขณะนี้สามารถบอกได้ว่าพบยาเสพติดในตัวผู้ตายแต่ยังไม่ขอระบุประเภทของยาเสพติด ขอให้รอผลอย่างเป็นทางการ